เอาละครับปาร์คเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าเราขับรถจาก fashion island พรมนาดไปที่โครงการใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ครับ นี่เราถึงตัวโครงการแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้เราใช้ระยะเวลาประมาณสัก 5 นาทีกว่า
ผังของโครงการนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ เขามีเพียงแค่ 23 ยูนิตเท่านั้น
ในตัวบ้านน่ะมีจุดเด่นหลักๆถึง 9 จุดด้วยกันเลย
สำหรับใครนะครับที่อยู่ในโซนรามอินทราแล้วกำลังมองหาบ้านเดี่ยว ที่ใกล้กับห้าง fashion island รถไฟฟ้าสายสีชมพู
ครับ
แล้วก็ทางด่วนเอกมัยรามอินทราต้องดู The Sneak EP นี้เลยครับ เพราะว่าผมกับพี่ปั้นเนี่ยจะพามาชมจุดเด่นของโครงการ The VALOR รามอินทราจาก V Property ครับ
ซึ่งโครงการนี้นะครับเขาจะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นทั้งหมดแต่ว่ามีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆเพราะว่าจำนวนยูนิตเพื่อนบ้านทั้งหมดเพียงแค่
ครับ
23 หลังเท่านั้นนะครับและยังมีการออกแบบผังโครงการได้น่าสนใจด้วยของจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามพวกเราไป
ครับ
sneak กันเลยครับ
ไปครับ และด้านหลังของพวกเราตรงนี้ก็คือห้างเดอะพรอมนาดแล้วก็ติดกันกับ fashion island นะครับ
ครับ
ตรงนี้เป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ ซึ่งมีทุกอย่างครบครันเลยในโซนรามอินทรานี้ครับ
ใช่
โครงการ The VALOR รามอินทราห่างจากตรงนี้เนี่ยประมาณสัก 3-4 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ
ใช่
ก็เท่ากับว่าถ้าอยู่ใกล้แฟชั่นตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่ใกล้กับวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกด้วยครับ
อืม อืม
หรือยังเลือกใช้ทางด่วนเอกมัยรามอินทราในการเข้าเมืองได้นะครับ โดยจะมีระยะจากโครงการถึงด่านเนี่ยประมาณสัก 5.7 กิโลเมตรเท่านั้นครับ
เอาละครับปาร์คเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าเราขับรถจาก fashion island พรมนาดไปที่โครงการใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ครับ ครับผม
จริงๆใน map ก็บอกแล้วนะว่าประมาณ 6 นาที ตัวโครงการนี้เขาตั้งอยู่ในซอยรามอินทรา 62 นะฮะซึ่งอยู่ใกล้ปากซอยนะเราเข้าไปประมาณสัก
ครับ
800 เมตรเท่านั้นเอง
ฮะ
แล้วซอยรามอินทรา 62 เนี่ยไม่ใช่ซอยตันด้วยปาร์คเราสามารถไปลัดเลาะออกฝั่งด้านหลังเนี่ยไปออกฝั่งถนนรัชดารามอินทราได้
ครับ
ถ้าใครเนี่ยเขามากลับบ้านมาจากทางฝั่งนวมินทร์หรือว่าเกษตรนวมินทร์ไปเข้าทางฝั่งนั้นจะสะดวกกว่าทำเลเนี่ยนอกจากอยู่ใกล้ห้างแฟชั่นอย่างที่ปาร์คบอกไปอ่ะพี่ว่าจริงๆแล้วอ่ะทำเลที่น่าอยู่มันต้องมีองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยเนาะ
ครับ
พี่ว่าอย่างจะเป็นพวกโรงเรียนนะหรือว่าโรงพยาบาลแต่ในโซนเนี่ยจะมีทั้งโรงเรียนเอกชนและโรงเรียนนานาชาตินะครับแล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยมีเยอะมากเลยอยู่ใกล้ด้วยตรงโซนเนี่ยขับรถไปแค่
อืม ครับผม
2-10 นาทีก็ถึงแล้วนะครับและนอกจากนี้นะตัวโครงการนี้ยังมีอีกหนึ่งตัวเลือกในการเดินทางที่น่าสนใจด้วย
ครับผม ครับ
ก็คือรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่เรากำลังขับผ่านอยู่ตรงนี้
ครับ
ตัวโครงการเนี่ยเขาขับออกมาจากปากซอยรามอินทรา 62 ไปจนถึงรถไฟฟ้าสายสีชมพูระยะทางประมาณสัก 1 กิโลเมตรนิดๆเอง
ฮะ
สถานีที่อยู่ใกล้ที่สุดก็คือสถานีรามอินทรากม.9 นะครับแต่ว่าเป็นบ้านเดี่ยวที่อยู่ใกล้กับแนวรถไฟฟ้าสายสีชมพูเผื่อว่าใครเนี่ยอยากจะใช้รถไฟฟ้าเนี่ยไปเดินทางต่อเข้าไปสายสีเขียวตรงสถานีวัดพระศรีก็ได้ครับ
ครับ ครับ
แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาที่ซอยรามอินทรา62 แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะขับเข้าไปประมาณสัก
ครับ
800 เมตร ซึ่งตอนนี้เราใช้ระยะเวลาประมาณสัก 5 นาทีกว่าก็เรียกว่าใกล้เคียงกับ
ครับ
Google Map ที่บอกว่า 6 นาที
ครับผม
นะฮะแต่ว่าเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้เร่งด่วน ถ้าเลิกงานเลิกเรียนอาจจะบวกเวลาเพิ่มนิดนึง
นี่เราถึงตัวโครงการแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูจุดเด่นอื่นๆของโครงการนี้กันเลยครับ
ไปกันครับ
โครงการนี้นะครับเขาจะเป็นบ้านเดี่ยว2ชั้นที่มีให้เลือกทั้งหมด2แบบซึ่งวันนี้ผมกับพี่ปั้นเนี่ยจะพาทุกคนมาดูครบทั้ง2แบบเลยครับแต่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ไซส์เริ่มต้นนะครับที่ชื่อว่าวิลาด
ครับ
ไซส์นี้เนี่ยเขาจะเป็นบ้านที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินเริ่มต้นที่ 62.4 ตารางวาพื้นที่ใช้สอยเขาจะอยู่ที่
อ่า
220 ตารางเมตรครับแล้วก็มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 18.99 ล้านบาทปัจจุบันเนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วยนะพี่ปั้น
อ่า
ลดสูงสุด 2 ล้านบาทนะครับไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนเลย
ครับผม ครับ
บ้านของที่นี่เนี่ยเขาจะออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกครับ
ครับ
จะสังเกตจากการที่เขาใช้รูปทรงแล้วก็เส้นสายที่ดูเรียบง่ายนะครับ
อ่า
ผสมผสานกับองค์ประกอบบางส่วนที่ดูมีความเป็นคลาสสิกเพื่อให้ดูไม่เรียบจนเกินไป
อืม
สังเกตได้จากแนวเสาที่เขาย่อมุมนะครับแล้วก็เอาเส้นโค้งมาใช้เห็นได้ตั้งแต่ประตูทางเข้าหน้าบ้านตรงนี้เลยโทนสีของตัวบ้านนะครับเขาจะใช้เป็นโทนสี
อ่า
earth tone ที่ใช้เป็นโทนสีขาวเทาน้ำตาลนะครับ
อ่า ครับ
เชื่อมต่อไปจนถึงกรอบบานอลูมิเนียมของประตูและหน้าต่างต่างๆเลยที่เขาจะใช้เป็นเกรดพิเศษยูโรนะฮะแล้วก็ใช้เป็นสีพิเศษเช่นกันสี
อ่า
Sahara Grey นั่นเองครับซึ่งดีไซน์ของบ้านทั้งสองแบบนี้จริงๆจะใกล้เคียงกันเลยนะครับหลักๆจะต่างกันที่ขนาดที่ดินแล้วก็พื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านและบ้าน type ใหญ่เนี่ยจะจอดรถได้มากกว่าที่3คันนั่นเองครับ
และเมื่อสักครู่นะครับผมกับปาร์คได้เข้าไปดูบ้านหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพบว่าในตัวบ้านน่ะมีจุดเด่นหลักๆถึง
ครับ
9 จุดด้วยกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากข้อที่
อืม
1 ก่อนเลยก็คือตัวบ้านน่ะเป็นบ้านหน้ากว้างเน้นช่องแสงขนาดใหญ่ด้วยผนังกระจกค่อนข้างเยอะครับ
ครับ
ตัว type เริ่มต้นน่ะกว้างประมาณสัก13 เมตร type ใหญ่เนี่ยเกือบ 17 เมตร character ของบ้านหน้ากว้างอ่ะพี่ชอบตรงที่ว่าเวลาที่เราขับรถผ่านไปผ่านมาบนถนนโครงการอ่ะเราจะเห็นพื้นที่ของตัวบ้านเราค่อนข้างเยอะนั่นเองก็จะดูโดดเด่นหน่อยแล้วก็ตัวบ้านเนี่ยด้วยความที่เป็นบ้านหน้ากว้างมันอาจจะไม่ได้ลึกมากทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยสามารถส่องผ่านไปยังกลางบ้านได้ค่อนข้างง่ายด้วยแล้วก็บ้านอ่ะจะเห็นไหมฮะว่าเขาจะใส่ผนังกระจกมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะแล้วเป็นเฟรมบานใหญ่ๆที่เป็น
ครับ อืม ครับ
high ceiling ด้วย
ครับ
ผนังกระจกพวกนี้เขาจะเป็นกระจกลามิเนตด้วยเป็นกระจก2ชั้นทำให้บรรยากาศในบ้านเนี่ยดูสว่างโปร่งโล่งมากๆเลยนะครับ
ครับ
ถัดมามาดูข้อที่2กันบ้างคือตัวบ้านหลังนี้มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าที่รองรับรถพลังงานไฟฟ้ามาให้ด้วยนะฮะ
อ่า
จะอยู่ตรงนี้อันนี้เขาจะเดินเป็นบล็อกไฟไว้ให้นะปาร์ค
ครับเป็น junction ไว้เนาะ
เป็น junction ไว้ให้แต่ว่าระบบไฟในบ้านในโครงการเนี่ยถือว่าเดินมาได้ค่อนข้างดีเลยเป็นไฟ3เฟส
ครับ
load เนี่ยคืออยู่ที่ 30/100 นะครับซึ่งอันนี้เราสามารถไปติด wall charge หรือว่า EV charger ที่ผนังตรงนี้ได้เลยและใครที่มีรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็สามารถชาร์จตรงนี้ได้ซึ่งถ้าสำหรับใครเนี่ยที่มีวางแผนจะใช้รถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยตัวบ้านก็รองรับไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ครับ
และจุดที่3นะครับก็คือผืนที่ดินรอบบ้านใหญ่ครับ
อืม
ที่ผมบอกว่าใหญ่เนี่ยก็ต้องมาพูดถึงบ้าน standard มาตรฐานของหมู่บ้านจัดสรรทั่วไปก่อน
ครับ
ตามกฎหมายแล้วเนี่ยหมู่บ้านจัดสรรทั่วไปเนี่ยถ้าเราจะทำบ้านเดี่ยวอ่ะที่ดินต้องเริ่มต้นที่50 วานะครับแล้วหลายโครงการที่เราไปมาก็
ครับผม มักจะ 50 ปิ่มๆหน่อย
50 เป็นนิดนึงนะแต่ว่าโครงการเนี่ยอย่างตัว type เริ่มต้นเนี่ยเขาเริ่มที่ 62.4 ตารางวาหรือตัวบ้าน
ๆครับ
type ใหญ่เนี่ยที่ดินเริ่มต้นที่ 83.8 ตารางวาทำให้เรามีที่ดินรอบบ้านที่สามารถเล่นอะไรกับมันเพิ่มเติมได้
เข้ามาต่อภายในบ้านกับจุดเด่นที่ 4 เลยครับจุดเด่นนี้ผมชอบมากๆพี่ปั้น
ครับ
เพราะว่าเป็นจุดเด่นที่กำลังจะพูดถึงพื้นที่บริเวณนี้ครับ
ครับ
ที่เป็นพื้นที่ double volume ที่เขายกฝ้าเพดานสูงถึง 6.3 เมตร ตรงนี้เนี่ยข้อดีของเขาคือการสร้างบรรยากาศภายในบ้านอย่างที่คนเห็นอยู่ผมนั่งเนี้ยสบายมากเลย
โปร่งมากๆ
ใช่ เพราะว่าข้อดีของเขาคือ 1ทำให้บ้านเนี่ยโปร่งยิ่งขึ้นนะครับ ทั้งชั้น 1 และชั้น 2 เลย แล้วก็รับแสงได้เยอะขึ้นด้วย
ครับ
จะเห็นว่าแนวกระจกข้างๆเนี่ยเขาสามารถทำกระจกขนาดใหญ่ได้แบบที่พี่ปั้นบอกไปนะครับ ตรงนี้ทำให้ภายในบ้านดูโปร่งและโล่งมากๆ เวลาเปิดไฟหรือต่อให้ไม่เปิดเนี่ยก็ทำให้บ้านดูสว่างนะฮะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่ง space แบบนี้เนี่ยเราสามารถติด chandelier ได้ด้วย
ใช่
แล้วหลายๆ คนอาจจะชอบ feeling ของการมี chandelier ภายในบ้านนะครับมาดูที่จุดเด่นถัดมาเลยครับทุกคนตรงนี้จะเป็นจุดเด่นที่
ใช่ ครับผม
5 นะก็คือ
อยู่ฝั่งด้านหลังบ้าน
ใช่แล้วจะเป็นจุดเด่นที่เขาจะมีห้องอเนกประสงค์ให้ที่ชั้นหนึ่งนะครับ ทั้งสองแบบบ้านเลย แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าบ้านตัวอย่างหลังนี้เนี่ยเขาเอาประตูออก จริง ๆ แล้วจะมีแนวประตูกระจกอลูมิเนียม
ก็คือเป็นผนังกระจกเนี่ยตรงนี้ล้อมรอบเอาไว้เราสามารถเข้าไปในห้องที่เป็นสัดส่วนได้อันนี้เขารื้อออกเพราะว่าเขาต้องการจัดให้ดูเป็น
เรียบร้อยเลย ใช่ครับ
open plan นิดนึงเนาะ
โล่งๆ สบายๆ นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยที่มีกระจกนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ความเป็นสัดส่วน สามารถจัดเป็นห้องทำงานที่แบบนั่งทำงานได้เต็มที่เลย
ครับ
จะประชุมหรือว่า conference ต่างๆ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงนะครับ
ครับ
หรือจะทำเป็นอีกหนึ่งห้องรองรับแขกก็ได้ เพราะว่าห้องน้ำก็อยู่ด้านข้างตรงนี้นี่เอง
พูดถึงว่าถ้าเราจัดห้องนี้เป็นห้องนอนนะครับจริงๆแล้วตรงตำแหน่งห้องน้ำที่อยู่ติดกันตรงนี้เขาจะเป็นประตูแบบ
ครับ
Double Access ด้วยก็คือเข้าจาก
อืม
Living ตรงกลางก็ได้
ครับ
หรือเข้าจากด้านในห้องอเนกประสงค์ก็ได้มี2 ประตูนั่นเองแล้วด้านในห้องน้ำเนี่ยก็มีการแยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้มาตรฐานแล้วล่ะใส่กระจกฉากกั้นอาบน้ำมาให้เรียบร้อยมีทั้ง
ใช่
hand shower rain shower แล้วก็พัดลมดูดอากาศมาให้ด้วยครับ
ใช่ครับ มาต่อกันที่จุดเด่นที่ 6 ครับ จุดเด่นนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นที่ดีเหมือนกันทุกคน
ครับ
เพราะว่าจะเป็นการแยกโซนนิ่งภายในบ้านครับ เขาจะแยกโซนพื้นที่หลังบ้านออกมาชัดเจนเลย ตรงนี้จะเป็นทางเข้าของครัว แล้วก็ด้านหลังครัวเนี่ยก็จะมีโซน maid ด้วยจะเป็นห้อง
ครับ
maid แล้วก็ห้องน้ำ maid นะครับสำหรับใครที่มีแม่บ้านมาทำงานเขาก็จะมีพื้นที่พักผ่อน แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้มีแม่บ้าน เราสามารถใช้ห้องนั้นเป็นห้องเก็บของก็ได้ แล้วก็ห้องน้ำตรงนั้นน่ะเราอาจจะใช้เป็นห้องที่ล้างอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ต้องมาเลอะภายในตัวบ้านครับ
ถัดมาครับเดี๋ยวเรามาดูที่ชั้น 2 ต่อกันบ้างนะฮะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับถ้าเราเดินขึ้นบันไดมาแล้วเนี่ยเราจะเจอกับพื้นที่โถงตรงกลางบ้านตรงนี้นะฮะซึ่งตรงนี้จะจัดเป็นพื้นที่อเนกประสงค์นะครับ
ครับ
พื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้เราสามารถเชื่อมโยงมุมมองกับฝั่งด้านล่างได้ด้วยเพราะว่าเป็น
อ่า
double volume แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องแสงที่เชื่อมโยงกันหลักๆเนี่ยจุดเด่นที่ชั้น2จะมาอยู่ที่เรื่องห้องนอนมากกว่านะครับที่ชั้น2เนี่ยจะมีห้องนอนทั้งหมด3ห้องด้วยกันเป็นของลูกๆ2ห้อง
ครับ อ่า
ซึ่ง character ของห้องลูกๆถือว่าเป็นห้องที่ห้องไซส์ใหญ่สามารถวางเตียง queen size ได้และมีห้องน้ำในตัวอันเนี้ยในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็วางเตียง
ครับ
queen size ไว้ให้ดู
ครับ
แล้วก็จะเห็นว่ามี space ปลายเตียงมีด้านข้างตรงนี้เหลือค่อนข้างเยอะ ช่องแสงก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน
ครับผม
และตัวในห้องนอนเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วย เวลาลูกๆมาใช้ตอนกลางคืนก็สะดวกสบายนะครับ
ได้ความเป็นส่วนตัวด้วย
ใช่ แล้วก็ถัดมาอีกจุดเด่นหนึ่ง อันนี้อยากจะมาพูดถึงตรงจุดนี้เลย ก็คือตัวบ้านอ่ะเขาเป็นระบบการก่อสร้างแบบก่ออิฐฉาบปูน หรือว่า conventional นั่นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งข้อดีของระบบเนี่ยเห็นได้ชัดจากที่ผนังด้านข้างของพวกเรา ในบ้านมาตรฐานจริงๆแล้วผนังตรงนี้จะเป็นผนังทึบนะฮะ
ครับผม
แต่ว่าเขาเนี่ยมีการทุบออกเลย
อืม
แล้วเราใส่เป็นช่องแสงบาน fix ขนาดใหญ่ เพื่อเชื่อมมุมมองไปกับโถง double volume ตรงกลางบ้านนะฮะแล้วทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งยิ่งขึ้นด้วย
ครับ
แล้วพอทุบแบบนี้ไม่กระทบกับโครงสร้างหลักของตัวบ้านด้วย
ใช่
เพราะการระบบก่อสร้างแบบก่ออิฐฉาบปูนนั่นเองนะครับ
อ่าฮะ ครับผม
แล้วสุดท้ายนะฮะเรามาดู
อีกฝั่งหนึ่ง
ห้องนอน อีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูห้องเนี่ยอยากให้ทุกคนดูแปลนบ้านที่ชั้น 2 ของบ้านหลังนี้ก่อนจริง
ครับผม
ๆ แล้วฝั่งเนี้ยถ้าเราดูจากแปลนนะเราจะพบว่าเขาจะมีห้องนอนอยู่ 2 ห้อง เป็นห้องนอนคุณพ่อคุณแม่ฝั่งด้านหน้า
ครับ หน้าบ้าน
ห้องนอนลูกฝั่งด้านหลังนะครับ
ครับ
แต่ว่าอันนี้ด้วยความที่ก่ออิฐฉาบปูนครับทุบอีกแล้ว
อ่า
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอันนี้จะเป็น character ของมีลูกคนเดียว
อ่าครับ
แล้วก็ทุบรวมห้องลูกเนี่ยผนังเชื่อมกันเป็นห้อง master ขนาดใหญ่ห้องเดียวไปเลย
ครับผม
เราพาทุกคนไปดูว่าเขาแต่งมา
เพื่อเป็นไอเดีย
เป็นไอเดียแล้วกันว่าเป็นยังไง
ครับผม
พอเราเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่ง partition zone เป็นฟังก์ชันต่างๆซึ่งเข้ามาเราจะเจอกับพื้นที่ตรงนี้ก่อน
ครับ
walk in closet ขนาดใหญ่
จริงๆแล้วเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะตอนแรกแต่ตรงนี้ได้ walk-in closet เต็มๆเลย
ใช่ นี่นอกจากเรา built-in ตู้เสื้อผ้าแล้วจริงๆ เราจะ build สักสองฝั่งอย่างเงี้ยกำลังดีนะฮะ แล้วก็ใส่ island ตรงกลางไว้เก็บ accessory นาฬิกาอะไรต่างๆแว่นกันแดดตรงนี้ได้นะครับ
อ่า ครับผม ใช่ครับ
แล้วด้านหลังปาตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำด้วย ซึ่งอันเนี้ยเป็นห้องน้ำมาตรฐานของ Master Bedroom อยู่แล้วขนาดค่อนข้างใหญ่นะฮะ
ครับ
แล้วผมชอบที่ว่าเขามีอ่างล้างหน้าแบบ His and Her ด้วย
ใช้งานพร้อมกันได้สองคนเลย
ใช่ คุณผู้ชายคุณผู้หญิงก็ไม่ต้องแย่งกันนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีตัวโถสุขภัณฑ์เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ
อืม
พื้นที่ยืนอาบน้ำเนี่ยก็กั้นกระจกฉากกั้นอาบน้ำมาให้เรียบร้อยใช่
เป็น shower box เรียบร้อยเลยครับ
แล้วก็มีอ่างอาบน้ำแบบฝังพื้นที่ด้วย วันไหนอยากผ่อนคลายหน่อยก็มานอนแช่น้ำกันได้นะครับ
ครับ
แล้วพามาดูspace ห้องนอนกันบ้าง อยู่ตรงนี้นะฮะ
อ่า
ห้องนอนของเขาเนี่ย
ฝั่งหน้าบ้านนะครับอันนี้
ถือว่า อันนี้จะอยู่ได้ช่องแสงขนาดใหญ่ฝั่งด้านหน้าบ้านเนาะ
แนวยาวเลย
ซึ่ง space อ่ะ อันนี้วางเตียง king size ได้อยู่แล้วล่ะ <laughs> เหลือพื้นที่ด้านข้างตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะ
ครับ ตรงนี้เยอะเลยฮะ
แล้วแต่นะ อันนี้เราจะวางเตียง custom มากกว่า king size ก็ได้ เผื่อใครอยากจะพาลูกๆมานอนด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครวาง
ครับ
king size อ่ะ ผมว่าตรงเนี้ยเขาจัดแบบ
วาง armchair อีกตัวหนึ่ง
วาง armchair ได้ มุมโต๊ะเช็คอีเมลเล็กๆ
อ่า
ตรงนี้ก็ได้นะฮะ
ครับ
ช่องแสงฝั่งด้านหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะ
ให้มันเป็นแนวยาว
แล้วก็มีระเบียง ภายนอกด้วยปาร์ค
ครับ
ระเบียงไซส์นี้ปาร์คคิดว่าเอาชุดโต๊ะเก้าอี้ออกไปนั่งได้ไหม
ได้สบายเลยครับเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ outdoor
สบายนะ ใช่ก็เผื่อว่า
นั่งจิบกาแฟหรือว่าอยากจิบเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะครับชิวๆ
แต่แนะนำว่าช่วงเย็นๆนิดนึง <laughs> ที่แดดเริ่มร่มๆแล้วนะครับ
ไม่งั้นจะร้อนหน่อย ครับ
แล้วก็พื้นที่ปลายเตียงค่อนข้างกว้างนะ แล้วก็มีการแยกอีกโซนหนึ่งมาตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่เล็กๆแหละ ซึ่งอันนี้บ้านตัวอย่างก็เลยแยกออกมาเป็นพื้นที่ทำงานวางของสะสม
ครับผม
วางของโชว์
อืม
ยังพอมีหน้าต่างช่องแสงตรงนี้มาให้ด้วยครับ
ครับ สำหรับครอบครัวไหนนะครับที่อยากได้พื้นที่ดินที่มีขนาดกว้างขึ้น แล้วก็พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเพิ่มยิ่งขึ้นเนี่ยแถมยังมีงบประมาณเพิ่มเติมสักประมาณ
ครับ
6-7 ล้าน ผมแนะนำเป็นแบบบ้านไซส์ใหญ่เลยครับ ที่เขามีชื่อว่า Vantage ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินเริ่มต้นนะครับ 83.8 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 282 ตารางเมตรกับราคาเริ่มต้น
ครับ
25.9 ล้านบาทพี่ปัน แถมหลังนี้นะครับเขาจะจอดรถได้ 3 คันด้วยทุกคน ส่วนภายในตัวบ้านนะครับ การมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นมาทำให้บรรยากาศยิ่งโปร่งและโล่งขึ้นมาอีกครับ เห็นได้ตั้งแต่ในส่วนของ Living Room ที่มีพื้นที่ฝ้าเพดานสูงกลางบ้านนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่เพิ่มมาของชั้น 1 คือห้องน้ำ Powder Room อีก 1 ห้องทำให้ห้องอเนกประสงค์จะได้ห้องน้ำในตัวเลย ในกรณีที่ทำเป็นอีกหนึ่งห้องนอนก็ได้ความเป็นส่วนตัวสูงเลยครับ ส่วนของหลังบ้านจะได้ครัวขนาดใหญ่ที่สามารถทำ island ภายในได้ เชื่อมต่อไปยังลานซักล้างและห้อง maid ที่มีห้องน้ำในตัวมาให้เช่นเดิมครับ
ส่วนบันไดจะอยู่ฝั่งด้านหลังบ้านนะครับเป็นรูปตัว U แต่ว่าจะมีการเจาะช่องแสงตรงกลางเพิ่มเติมเสริมให้ตัวพื้นที่บันไดดูโปร่งขึ้นครับขึ้นมาที่ชั้น2เนี่ยยังคงมีพื้นที่อเนกประสงค์อยู่จะได้ความกว้างเพิ่มขึ้นด้วยนะครับและห้องนอนลูกๆทั้ง2ห้องยังคงได้พื้นที่ใหญ่วางเตียง queen size ได้พร้อมห้องน้ำในตัวมาทั้งคู่สุดท้ายห้อง Master Bedroom ครับกินพื้นที่ใหญ่ตั้งแต่ฝั่งด้านหน้าบ้านจนถึงด้านหลังบ้านเลยมีฟังก์ชันระเบียงภายนอกให้ใช้งานมีพื้นที่แต่งตัวขนาดใหญ่จะกั้นเป็นห้องแต่งตัวแบบติดแอร์ก็ได้นะครับและด้านในห้องน้ำ Master Bathroom มีขนาดใหญ่ Full Function แบบเดียวกันด้วยครับ
โครงการนี้นะครับเขามีเพียงแค่ 23 ยูนิตเท่านั้น ตั้งอยู่บนพื้นที่ประมาณเกือบๆ 8 ไร่ครับ
ครับ
ผังของโครงการนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ เพราะว่าจะเห็นว่าเขาจะแยกโซนของบ้านเนี่ยออกเป็น 2 โซน เพื่อกระจายความหนาแน่นของการอยู่อาศัยครับ อย่างโซนด้านซ้ายมือของผมตรงนี้เนี่ยจะมีประมาณ 11 ยูนิตนะครับ
ครับ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ด้านขวาเนี่ยจะมี 12 ยูนิต ตรงนี้จะช่วยทำให้บรรยากาศในแต่ละโซนเนี่ยค่อนข้างเงียบสงบ
ครับ
รถเข้าออกไม่พลุกพล่านครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเขาจะแยก 2 โซนนี้ด้วยพื้นที่ส่วนกลางที่เขาปลูกต้นไม้มาค่อนข้างร่มรื่นเลยทุกคน ตรงนี้จะช่วยเป็นบรรยากาศดีๆให้กับโครงการครับเพราะว่าบ้านในแต่ละโซนเนี่ยจะต้องขับผ่านพื้นที่บริเวณนี้
ครับ ใช่
ก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่อาศัยทีเดียวครับ แล้วก็ถนนเมนตรงนี้นะครับจะมีบ้านที่หันหน้าเข้าสวนด้วย
ครับ
ข้อดีก็คือเขาจะเป็นบ้านได้วิวสวน แล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวสูงครับ เพราะว่าจะไม่มีบ้านฝั่งตรงข้ามนั่นเองฮะ
ฮะนอกจากนี้นะครับบ้านในโครงการเนี่ยเขาจะมีการวางตำแหน่งฝั่งด้านหน้าบ้านหันออกไปทาง2ทิศเท่านั้นก็คือทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้นะครับ2ทิศเนี่ยเขามีข้อดีแตกต่างกันอย่างฝั่งทิศเหนือเนี่ยช่วงบ่ายๆก็จะหน้าบ้านไม่ร้อนเพราะว่าแดดอ้อมฝั่งด้านหลังบ้าน
ครับ อืม ครับ ครับ
หรือทางฝั่งทิศใต้เนี่ยในปีปีหนึ่งเนี่ยก็จะมีปริมาณลมวิ่งเข้ามาทางฝั่งด้านหน้าบ้านมากกว่าทิศเหนือนั่นเองและในโครงการนี้นะครับยังมีบ้านตำแหน่งพิเศษหรือว่ายูนิตพิเศษอยู่2ยูนิตด้วยก็คือเป็นบ้านที่ได้ผืนที่ดินข้างบ้านเยอะเป็นพิเศษ
ครับ อืม
อยู่ด้านข้างพวกเราตรงนี้เองนะฮะ
ครับผม
สองหลังเนี่ยเขาจะมีผืนที่ดินเยอะกว่าแปลงอื่นๆเลยปาร์คอย่างเนี้ยก็จะเป็น169
ครับ
ตารางวาหรือประมาณ175 ตารางวาซึ่งถือว่าเป็นไซส์ที่ดินที่ใหญ่มากๆอันนี้ก็จะเป็นบ้านที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่อยากได้พื้นที่ดินด้านข้างบ้านมาทำอะไรสักอย่างอย่างเช่นจะทำอาคารรับรอง
ครับ อืม ครับ อืม
ทำสระว่ายน้ำก็ได้
ครับ
ทำ playground ส่วนตัวให้ลูกๆก็ได้นะครับถ้าใครสนใจพื้นที่ดินเยอะพิเศษเขาจะมีให้เลือกอยู่2แปลงในโครงการนะครับถัดมาเรามาดูเรื่องของพื้นที่ส่วนกลางกันบ้างอย่างที่ปาร์คบอก
ครับผม ครับ
เราพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปดูเลยนะฮะ พื้นที่ส่วนกลางของโครงการเนี้ที่ตั้งอยู่ตรงแกนกลางอ่ะเป็นผืนที่ดินผืนผ้าแนวยาวเข้าไป
เป็นแนวยาว
เนื้อที่ดินอยู่ที่ประมาณเกือบๆจะครึ่งไร่นะครับ
ครับ
แต่ว่าเขาจะมีการแบ่งเป็นฟังก์ชันเป็นโซนโซนแรกอ่ะจะเป็นโซน garden ก่อน
อืม
เราจะเจอลานสนามหญ้าโล่งๆตรงนี้ตรงกลางนะครับแล้วก็มีการปลูกต้นไม้ล้อมรอบเป็น
ครับ
contour ไล่ระดับขึ้นไปมีต้นไม้ใหญ่ด้วยแล้วก็ด้านหลังผมตรงนี้มี
ครับผม อืม
pavilion อยู่ด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งเวลาตอนนี้ที่เราถ่ายอยู่เวลาประมาณสัก 11 โมงแดดกำลังร้อนเลยแต่จะเห็นว่า
ฮะ
pavilion ด้านหลังเนี่ยเราสามารถมาใช้งานทั้งวันได้เลยเพราะว่าเขามีชายหลังคาที่สามารถบังแดดบังฝนได้นะครับแล้วก็ถัดเข้าไปด้านหลังพวกเราตรงนี้เราจะเจอกับส่วนของสระว่ายน้ำและ
ร่มมาก ครับ อ่า
ตัวสระว่ายน้ำเนี่ยเขาจะเป็นสระระบบเกลือเป็นสระน้ำล้นนะครับซึ่งจะยก
ครับ
step สูงขึ้นมานิดนึง
ครับ
sizing ของสระเนี่ยความกว้างอยู่ที่ประมาณ 5 เมตร ความยาวเนี่ยประมาณ 16 เมตรซึ่งถือว่าก็พอออกกำลังกายได้แล้วก็มีแยกโซนสระเด็กไว้ด้วย
อืม ครับ
แล้วก็จะเห็นบรรยากาศว่าเขาจะมีการปลูกต้นไม้เนี่ยล้อมรอบพื้นที่ของสระว่ายน้ำเอาไว้เพื่อเพิ่มบรรยากาศความร่มรื่นหรือว่าสร้าง privacy ให้กับลูกบ้านเวลามาใช้งานด้วยนะครับถัดจากนี้ไปเนี่ยจะเจอส่วนของตัวอาคารและ
ครับ
เขาจะมีอาคารอยู่ 2 อันด้วยกัน
อืม
ซึ่งอาคารแรกอ่ะมันคือล็อบบี้นั่นแหละ
ฮะ
ให้ลูกบ้านมานั่งเล่นมาตากแอร์หรือว่ามารับรองแขกก็ได้กรณีที่บ้านเราไม่เรียบร้อย
ครับ โอ้ยตรงนี้ผมชอบเลยนะพี่ปั้นบรรยากาศดีเพราะว่ามีกระจกล้อมรอบแล้วเขายกฝ้าเพดานสูงด้วยครับตรงนี้จะได้ความโปร่งโล่งเป็นพิเศษเลย
เพราะว่า ใช่ ใช่ แล้วเขามีการใส่กิมมิคเล็กๆด้วยก็คือใส่กระจกโค้งเข้ามาในห้องล็อบบี้อย่างนี้ให้มันมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็อีกอาคารหนึ่งจะเป็นอาคารที่เป็นห้องฟิตเนสออกกำลังกายนะครับซึ่งในห้องนี้ก็ใส่อุปกรณ์เครื่องเล่นแบรนด์Technogym มาให้นำเข้ามาจากอิตาลีนะครับและด้านหลังของห้องฟิตเนสออกกำลังกายก็จะมีห้องน้ำแยกชายหญิงมาให้ครับ
และนี่คือจุดเด่นทั้งหมดของโครงการ The VALOR Ramintra ครับต้องขอบคุณทาง V Property ที่ให้เราสองคนเข้ามารีวิวนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็เยี่ยมชมบรรยากาศจริงของโครงการได้เลยเขามีบ้านตัวอย่างให้ดูครบทั้งสองแบบเลยครับ
ครับผมหรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะฮะชอบที่ให้พวกเราไปเจาะลึกจุดเด่นโครงการไม่ว่าจะเป็นบ้านแนวราบหรือคอนโดเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามพวกเราทาง YouTube Think of Living ด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้รายการ The Sneak ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ